สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับ SUD นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปกินโรตีที่ใหญ่ในโลกเลยนะครับ เคยออกซุปเปอร์เทนแล้วนะครับ คือว่าโรตีนี้เป็นโรตีของเจสเปโร่นะครับแฮร์รี่เจสเปโร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะครับ เราไปรอรถกันเลยนะครับ ไปครับ ไปครับ นี่ก็ผมกำลังรอรถนะครับโทรว่ามีคนโทรว่านะครับกำลังออกนะครับ เดี๋ยวผมจะรอนะครับณตอนนี้นะครับผม <laughs> ก็อยู่บนรถนะครับโยตะ <laughs> ก็อยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงที่ร้านจัสเปโร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องอีกทีนะครับ ไปครับตอนนี้ก็ติดไฟแดงนะครับ ติดไฟแดงนี่ก็ผมก็ได้ถึงที่ร้านแล้วนะครับ ผมรอคิวนะครับ ผมรอโรตีกันนะครับ ถ้าโรตีมาผมจะเปิดกล้องอีกทีนะครับ นี่ก็
Banyak pondok.
กำลังนะครับ
Nak banyak tak? Ha, nak tutik je bagi pondok. Saya nak makan di pondok ke? Dia sang pakai dah kemu pun buat ngah. Banyak saya kelong nak tidak ni tutik.
ถึงนี้แล้วนะครับถึงนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูของอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับผมก็กำลังรอโรตีใหญ่นะครับ ถ้าโรตีใหญ่มานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องอีกทีนะครับผมหิวแล้วนะครับ โรตีใหญ่เมื่อไรจะมานะครับ ครับไหมครับนี่นะครับโรตีใหญ่ก็มาแล้วนะครับ
Ni manis je pedas.
ทานที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอทานที่สองกันนะครับถาดที่สองกันนะครับ รอกันนะครับ
Makan hak ni pula tadi ni.
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
Pedas ni.
ได้ได้ได้เรามาชิมกันนะครับ
Ha, ha.
นะครับ
Ni. Ni hak ni lah.
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับอืม
Oh, kita ni bukan banyak hak ni.
อืม
Tagi hak udah pula tagi. Tagi kenyal, dia makan kenyal, makan udah alih dengan tagi.
อร่ ครับ
Nak ni. Ha.
สะอา
Kalau bat. Hmm. Hmm.
สะอา
Ha. Ha. Aku tak apa ya ha.
เราสะมานี่อะ สะนี่มันเหรอ
Mana ni?
ซอสนะครับ ใส่นะครับ
Gini kecil kecil. Dah cucu ada ya?
ใส่นะครับ
Nak bosak ni?
Dah.
Eh? Nak bosak tak?
อันที่สองนะครับ
Cucu. Nak bosak tak?
อืมอืม
Eh? Nak bosak tak?
อร่อยครับ ซอสอร่อย
Ha, belah dua kami buat ha.
อืมอร่อย
Ramai tak banyak, ramai.
เดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับ
Ramai tak kumai.
ผมขอกินก่อนนะครับที่สองก็มาแล้วนะครับ เป็นซีฟู้ดนะครับ อร่อยมากเลยนะครับน่าจะอร่อยนะครับเดี๋ยวเรามากินนะครับ มากินกันเลยครับ ครับ ก็คือถาดที่สองนะครับ มี มีมีกุ้ง และ อะไรนะหอย หอยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยว เรามากินกันนะครับ อร่อยนะครับ อร่อย แม่แม่ชอบอันนี้
ซอสซอสจังเลย เดี๋ยวลองมาชิมนะครับ ไปไปชิมให้กัน ไปนะครับ อร่อยมากเลย ทำไมมันจะอร่อยขนาดนี้ มาชิมกันครับ
ผมจะกินเสร็จก่อนนะครับ นะครับ ผมก็กินเสร็จแล้วนะครับ เยอะมากเลย เสร็จแล้วครับเดี๋ยว เราไปใกล้อีกทีนะครับผม ครับผมก็ได้กิน เสร็จแล้วนะครับ ได้ เดี๋ยว เรา ไปตลาด น้ำยะกันกันนะครับ ที่นารานะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ โรตีเจสเปโรนี้ อร่อยมากเลยนะครับ และมี โอ้โหซอสก็ อร่อยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ตลาดน้ำยะกันหนึ่งร้อยปีเจอกันครับไปครับ นี่ก็ ถึงที่ เมืองนรานะครับดูนะครับ รถติดนะครับ ซาปาดอนี่ มีแล้วอยู่ที่ เมืองนรานะครับ ก็มีหลายหลายเลยนะครับ บุฟเฟ่นาซีอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ นะครับรถติดมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเลย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ รถติดเลยนะครับ ตลาดนายกาหนึ่งร้อยปีนะครับ ว่าจะมีของกินอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ก็พวกที่กินโรตีเจสเปโร่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย และคนนี้ล่ะอร่อยไหม ล่ะล่ะ อร่อยไหมโรตีเจสเปโร่
อร่อย
อร่อย อ่ะเดี๋ยว เราไปถึงที่
ไม่รู้อร่อยไหม
ที่ตลาดน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องอีกทีนะครับไปครับทำไมรถติดจังวะ
อร่อย
แต่มึงเมื่อราก็แบบนี้แหละ
ไปเลย
รถติดรถติดยาวเลยนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ รถติดยาวเลยนะครับถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ และนี่ก็รถติดนะครับข้างหน้านะครับไฟแดงนะครับ ใครเห็นไม่เห็น ข้างหน้าก็ไฟแดง ไฟแดงไฟเขียวนะครับเป็นไฟจราจรนะครับ รถติดนะครับจะไปถึงไหนเลยนะครับ รถติดนะครับ เมื่อเราจะถึงตลาดนายะกันนะครับ
ว่าเลยจริง
ผมอยากให้เพื่อนๆดูแลนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ถึงที่ ถึงที่ตลาดน้ำ
นี่ไป
ยะกันแล้วนะครับ
ดาว
ถึงที่ตลาดน้ำยะกันแล้วนะครับนี่ก็ จอดรถนะครับ ก็จอดรถนะครับไปครับ ตลาดน้ำยะกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับนี่แค่เป็นข้างนอกนะครับนี่ ข้างนอกนะครับดูไปนะครับ เราเราเจอกัน ข้างในครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้น เราจะไปเข้าตลาดนายะกันนะครับเราแวะละหมาดก่อนนะครับ ละหมาดอัสรียัง ยังไม่ละหมาดเลยนะครับเดี๋ยวเราขอ ละหมาดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเสร็จละหมาดผมจะเปิด กล้องอีกทีนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับผมก็ละหมาดเสร็จแล้วนะครับ ติดฝนนะครับ <laughs> ติดฝน ฝนนะครับ เฮ้ยสิเจ๊ติดฝนนะครับฝนนะครับดูหนักนะครับติดฝน ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ผมก็เปิดกล้อง เปิดกล้องเลยนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมเปิดกล้องนะครับพอดี Nampak mulut aja. เดี๋ยวเราเจอกันข้างในกันนะครับ นี่ก็เราอยู่ในตลาดนายกลางแล้วนะครับ นี่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับบิงโอบิงโอ
ครับผมก็คือคนหนึ่งครับที่น้องทำคลิปผมก็ถูกใจทุกครั้งเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เราอยู่ที่ยักษ์กลางนะครับยักษ์กลางเป็น เป็นอะไรนะที่ค้าขายที่ดังในในช่วงนี้ <laughs> กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับทางช่อง YouTube ของเราก็คือ SU DEEN นะครับไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ก็เราก็ได้ซื้อไอศครีมนะครับ สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินนะครับ เรามากินอาหารอื่นกันต่อนะครับไปครับ ที่นี่ก็มีอาหาร มากมายเลยนะครับ นี่ก็เป็นอาหารแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่สองนะครับไปครับ
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, dan sekarang kita ni kita duduk di Yakang dah. Ha, เป็นที่มีการค้าขายส่วนมากนะครับ มีหลากหลายชนิดยามาม่าก็มีนะครับใครจะมาอุดหนุนได้นะครับที่นี่ก็จะเป็นที่รีแลกซ์ส่วนอีกหนึ่งที่นะครับแล้วก็ ใครที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ ถ้าจบคลิปแล้วเราขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างเลยนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า